สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ วันนี้นกจะมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเปิดไพ่มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นนะ การเปิดไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะ ชาวราศีมีนขอดูหน่อยความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ขอดูพลังงานใบแรกของคุณหน่อย อ่า คุณได้เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ ใบแรกนะ อืม คุณน่าจะยังอยากติดต่อสื่อสาร อยากพูด อยากคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อืม คุณกำลังพิจารณาและคิดทบทวนกับความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณอาจจะมีการน้อยใจ มีการเสียความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ อืม หรือว่าคุณน่าจะมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ หรือคุณมีช้อยนั่นเองนะ อืม หรือว่าอาจจะมีใครติดต่อสื่อสารคุณเข้ามาในเร็วๆนี้ก็ได้นะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะ คุณรักของคุณชาวราศีมีนใบแรกของเขาคือห้าไม้ขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้ง มีการยื้อนะคะ เขายังอยากจะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่เขายัง ยังมั่นคงนะคะ อยู่กับคุณอยู่ก็เป็นได้นะ เขายังอยากไปต่อแต่เขาอยากยื้อคุณแต่เขายังไม่ทำอะไรนะคะ มี Emperor ขึ้นมา เขาค่อนข้างมีอีโก้แล้วก็มีฟอร์มนะคนคนนี้ เขาอาจจะอยากได้รับการติดต่อสื่อสารหรือว่าติดต่อสื่อสารคุณกลับไปเร็วๆนี้แหละนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรหรือว่าชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะ มีคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาตัวคุณสลับกันได้นะ ขอดูหน่อยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเกิดอะไรกันขึ้น มีการเดินหันหลังจากกันไปนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น มีการจบ มีการเจ็บ มีการหยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์อาจจะมีคนที่เครียดคิดหนักนะคะ หาทางออกไม่ได้ก็ได้นะคะ เก้าเหรียญนะ แฮงแมน มีการหยุดนิ่ง มีการเลิกลากันไปแล้วนะคะ ห้าเหรียญนะคะ มันอาจจะมีคน ที่คิดที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเวรกรรม เป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องมาเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างไปต่อกันยากลำบากนะคะ อืม มีคนที่มีความเย่อหยิ่งในตัวเองค่ะ มีคนที่อยู่ได้นะคะ ไม่มีอีกฝ่ายหนึ่งก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีคนที่มีความลังเลใจนะคะ หรือว่ามีคนที่มีช้อยนะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือว่าชาวราศีกันนะ มีคนที่มีความลังเลใจนะ มีการส่องกัน มีการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ดีไฮพินเพศความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้รู้กันอยู่สองคนก็เป็นได้นะ อืม ความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดน่ะ แปดดาบขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ทำอะไรก็ยากลำบากไปหมดนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเราสามคนเกิดขึ้นนะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่มืดแปดด้านค่ะ บางทีนะ อึดอัดมากๆนะคะ สำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ สเตรนจ์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์หรือว่า มีคนที่อยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ มีคนที่ดื้อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีการพยายามค่ะในความสัมพันธ์นี้ อืม มีคนที่พยายามแล้วนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาตัวคุณ แต่มันก็ต้องจบกันไป เดี๋ยวนกขอดูว่า คุณนะคะ ชาวราศี มีน คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เดวิลนะคะ อืม เด็กถือไม้ สี่เหรียญ คุณตัดเขายังไม่ได้นะคะ คุณตัดใจจากเขาไม่ได้ คุณยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้ง คุณยังยึดติดเขาอยู่นะคะ ยัง ยังคิดหนักเรื่องราวของเขาอยู่ คุณยังกอดรัดเรื่องราวของเขาไว้อยู่นะคะ และยังปล่อยวางเรื่องราวของเขาไม่ได้นะ มีสี่ไม้ขึ้นมา คุณยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน มันไปต่อและมันมั่นคงกว่านี้ อืม คุณอาจจะยังรู้สึกว่าเขายังเป็นครอบครัวเดียวกับคุณอยู่นะคะ ขอดูความรู้สึกของคนรักของคุณค่ะ ชาวราศีมีนสามดาบ เขาเจ็บปวดค่ะ ไพ่สลับกันได้นะ ตัวเขาตัวคุณ เขาเจ็บปวดนะคะ หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักสามเศร้านะคะ เขายังสม่ำเสมอกับคุณยังรู้สึก เคยรู้สึกยังไงยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะคะ มีเจ็ดเหรียญขึ้นมา เขากำลังพิจารณา กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ว่าจะเอายังไงดี เขาก็อยากขอโอกาสจากคุณนะ อยากให้โอกาสคุณนะ หรือเขาอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้โอกาสเขาแล้วก็ได้นะ ขอดูหน่อยว่า ชาวราศีมีนคุณจะทำยังไงต่อไป คุณตัดเขาไม่ได้เนี่ย อืม สิบดาบนะคะ ควีนถือถ้วย สามถ้วย คุณค่อนข้างคิดหนักค่ะ นะ คุณคิดหนักแล้วคุณมองว่ายังไง เอ่อ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษมันไม่โอเคจริงๆนะ คุณก็จะยอมจบนะคะ เพื่อหยุดความสัมพันธ์นี้ สิบดาบ คุณเจ็บมากแล้วนะคะ อืม คุณเจ็บมากแล้ว คุณเสียความรู้สึก คุณเสียใจ คุณน้อยใจ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันเป็นรักสามเศร้า อ่า มันมีเราสามคนอะ มัน มันไปต่อไม่ได้ คุณรู้สึกงั้น คุณมองว่าจบดีกว่า นะคะ เพราะคุณก็เจ็บมามากพอแล้ว ขอดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป สองเหรียญ เขาก็ยังจะลังเลอย่างนี้ต่อไปนะคะ อ่า เจ็ดไม้ The Sun เขาอาจจะพยายาม พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่สุดท้ายมันก็จะจบ มันก็จะพังอยู่ดีนะ The Tower ขึ้นมานะ อืม ขอดูหน่อยแล้วกัน หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพังเพราะว่าเขาลังเลเนี่ยแหละนะ ขอดูหน่อยนะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนกับเขาจะเป็นอย่างไร ดอกไม้ สิบถ้วย สามไม้ อืม ความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังอยู่นะเนี่ยที่จะไปต่อกันได้ เพราะว่าบางคู่อะนะ มี มีแบบเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว บางคู่ก็รู้สึกอะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ คือความสุขของกันและกันน่ะ นะ ขอเปิดเพิ่มเพื่อการการันตี ขออีกใบค่ะ อืมหรือนะ มองว่าใน ขอเปิดเพิ่มอีกใบแล้วกัน โอเค อืม มันจะยังมีคนที่พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้อะค่ะ นะ ยังมีคนที่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปต่อได้ อาจจะเป็นคนรักของคุณเนี่ยแหละนะ ชาวราศีมีนนะ เขาพยายามที่จะไปต่อนะ เขาจะพยายามหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณถึงแม้คุณจะไม่อยากรับมันแล้วก็ตามนะ ตัวเขาหรือตัวคุณนะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้วก็เป็นได้นะ เออ ยังอยากไปต่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วจะได้ไปต่อไหม ขอดูหน่อยนะคะ จะได้ไปต่อไหมคะ ห้าดาบ ขอสามใบค่ะ ห้าเหรียญ อืม ไม่ได้ไปต่อนะ มันเหมือน ห้าดาบ อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ มันมีการไม่ลงรอยกัน นะ น่าจะแบบ มีปัญหากันต่างคนต่างไม่ยอมกันทั้งคู่อะนะ หรือว่ามีปัญหาที่ต้องเดินหันหลังให้กันไป แล้วก็ถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะไปต่อนะคะ ห้าเหรียญ เหนื่อยอะค่ะ นะ มันต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งที่จะต้องตามอีกฝ่ายหนึ่ง มันเหนื่อย มันไปต่อลำบากเหลือเกิน ไม่ว่าจะ ในเรื่องของการ อีกฝ่ายหนึ่งตามอีกฝ่ายหนึ่งก็ตาม หรือว่า คือมันมีปัญหานะ แล้วมันก็มีความเครียดนะคะ ถ้าไปต่อมันค่อนข้างที่จะเครียดเลยแหละนะ อืม มีคนที่เครียด อาจจะเป็นฝ่ายเขาฝ่ายคุณที่ทำให้มัน มันไปต่อกันไม่ได้ รู้สึกเหนื่อยอะนะ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อนะ มันจะพยายามกันได้อยู่พักหนึ่งอะนะคะ สุดท้ายก็ไม่ไหวนะ ห้าดาบ เก้าดาบ ห้าเหรียญไม่ดีเลยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีมีนยังไงก็ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ